สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
โฟร์อีฟ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราก็มา Reaction เอ็ม วี เพลง Like a Bling
Like a Bling ใช่
แต่ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมถึงได้แต่งตัวกันอย่างนี้
แต่งตัวสวย เราไม่ได้มานั่งดูเฉย
คือ ใช่ คือพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์ซึ่งเราจะมีขึ้น T-Pop Stage แล้ววันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมเราก็เลยต้องมาซ้อมก่อนนั่นเอง
ๆใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งเป็นวันที่ เอ็ม วี ออกแล้วเรายังไม่ได้ดูเลยทุกคน
ใช่ Oh my god
ตื่นเต้น
เต้นมาก
เออพวกเราพวกเราพวกเราก็แบบตั้งตารออยู่ว่า
ตื่นเต้นมาก
ใช่
แบบ เอ็ม วี จะออกมาเป็นยังไงเหมือนกันกับว่ากับ Like a Bling ในครั้งนี้
มีมีฉากไหนอะไรที่รอคอยไหมอยากเห็นอันไหนไหม
อยากเห็นทุกฉาก
อยากเห็นอยากเห็น อยากเห็น
เนี่ยอยากเห็นทุกฉาก
อยากเห็นพระเอก เอ็ม วี
เอ้ยเออใช่
เออยังไม่เคยเห็น
ใช่
อยากเห็นพระเอกโอ้
พระเอกเอ็ม วี
มีไอเห็นคนเดียว
มีไอเห็นคนเดียวพระเอกเอ็ม
ใช่ใช่ใช่
วี มีไอเห็นคนเดียว เพราะฉะนั้นเราอย่ามารีรอรอรีกันเลยครับทุกคนเราไป
โอเค
ใช่
ดู เอ็ม วี กันดีกว่า
ไป
หนึ่งสองสาม
อ้าวฮาแหละ
อ้าว
อ่ะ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 
อ้าว โอเค
โอ้
เอ้ย โอ้
โอ้
ย
ย
ถือปืนเหรอคนใช้ถือปืน
แมนมากครับ
เล่นรถ
เธอเดินลงมาจากแลมโบจะดูดี everything เธอชอบ
เอ้ ย
ไปซื้อนี่แล้วก็ชี
อุ้ยหัวหน้ามาก
ที่กู ไปที่ชาแนลไปที่ดูแฟ
หัวหน้าวง
เธอก็ดู cool
เย้
เย้
You say you love me but you don't know about me บอกเลย
อุ๊ย
โอ้โอ้
ไม่ได้ดูซีนนี้
Like diamond
แต่ไม่ได้อยู่ไง
block
โอ้ย
โอ้
สวย
อ๋อ
ใส่ลุกหน้าเลยอ่ะสรุปเห็นครึ่งหน้า
โอ้ ย
เธอไม่ค่อยเข้าใจ
เธอเป็นนางนกต่อเหรออาย
อ่า
ไอ้เหี้ยเราเราสี่คนคือยังไงเนี่ยมีกันในมุม
เออ เอ้ย
เฮ้ย
สังเกตการณ์นิดนึง
เธอทำฉันไม่
เฮ้ย สวย
เอ้ย
สวย
อุ้ย
โอ๊ย จับมือน้องแต่ไม่นะจ๊ะไอ้
เล่นตัว
ไอ้ก้อยให้เดาให้เดา
เฮ้ยเฮ้ยช็อตช็อตนั้น
เมื่อกี้คือไอ้นี่นะ
จริงๆเป็นอ่าถังก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นคนดักฟัง
สวย
เฮ้ยสวย
เออ
สวย
Your love is like a bling
ช็อตแต่ช็อตเมื่อกี้สวยนะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยจำ
กล้องมันเป็นแบบ
จำได้อันนี้ร้อนมาก
ใช่ร้อนร้อนจุก
คุยกับกำแพง
สวย
เธอจะจริงใจโชว์หน่อยได้ไหม
เอ้ยแบบสั่น
เออเออ
อุ้ยช็อตนี้
เอ้ย
เออ
น่ารักมากคุณตาออมนี่คือ number one
สี
โหสีกางเกง
เด่นมาก
Like a bling bling bling
เออเออ
เออ
เออ
แล้วก็เบรกเออ
Bling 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 Your love is like
เออ
I
a มาเออ
เออ
อุ้ยสวยอุ้ยสวยมาก
อุ้ยเท่อะ
ของจริงของปลอมมันดูห่างกันลิบลับ
เออไฟที่เป็น pattern ก็สวย
โอ้ยง้างมาจากบ้านอะเราอะ
ไม่ต้อง
เอ้ย
เอ้ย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 
เอ้ย
Cartier มันก็
โอ้โหก็เล่นหน้า
แต่ฉันแค่อยาก
อะไรขนาดนั้น
ชิคาบูระ
อุ้ยชอบอ่ะอันนี้
โอ้
มาก
เซนเซเซนเซ
เซเซ
เซ็ก
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
เหมือนไปหาเรื่องใครอ่ะ
อุ้ยเออเออ
เออแย่อ่ะ
ฉันรู้
โอ้
วันนี้วันนี้วันนี้
มัน
อันนี้ฟินมาก
มองต้องลงไหล
หอมมาก
วิ่งวิ่งใครมองต้องหวันไหว
ไอชอบซีนเต้นนี้ว่ะ
สายตา ที่เธอทำดี
เห็นอะไรอ่ะ
ใจ
เอ้
จริงใจ
ดีใจมากดีใจแบบดีใจจริงอะ อุ้ยอันนี้สวย
เอ้ยไม่สวยอ่ะ
เหมือนแบบ
เหมือนตำรวจอะ
It's so
ตอนถ่ายตอนถ่ายไม่รู้เลยนะว่าเขาโบกรถ
โอ้ ยได้ได้
ตอนถ่ายไม่รู้ว่าเขาโบกเหมือนกัน
สปอตไลท์เออ
ตูดโอ้โหเอว
นี่พี่ไม้เซนเซ
ลิ้นอะลิ้นอะ ลิ้นมันอะ อุ้ยชอบอันนี้
คือตอนนั่งรถคือเย็นมาก
ใช่
เฮ้ยแล้วเต้นปุ๊บเต้นแรงว่ะเต้นแรงว่ะ
อุ้ยอันนี้เต้นพร้อมกันมากเลยอะชอบอันนี้อะ
ยอดนี่ไง
ไอ้จากรถ
วิแบบพันขับนะครับพันขับแล้วครับ
แต่ว่าซีนรถนั่งสบาย
ไม่จริงความจริงคือหลับอยู่บนรถตู้
นี่ชอบชอบซีนเต้น
ชอบอันนั้นมาก
ซีนเต้นที่อยู่
ชอบ
จอดรถอะมันดูนักเลงอะเออ
หนูชอบซีนที่พี่ออมกับพี่โจแรปอะ
เออใช่
คือแบบด้วยแบบความที่ท่อนแรปมันดีแล้วก็แบบแสงสีฉากข้างหลังอะไรเงี้ยมันปังมากอะ
ใช่ใช่ใช่ ชอบอันนั้นเหมือนกันจังหวะอีออมมาแล้วมันแบบ
หนูชอบอันนี้มาก ตอนพี่โจ
นี่พูดถึงซีนนี้เหมือนกันคือซีนนั้นอะมันเป็นซีนที่แบบว่าพี่เขาบอกว่าเออไปยืนเล่นกับเสาก่อนรอเข้าท่อนเต็งก็เออได้ จริงเหรอใช่คือแบบไม่คิดว่าคนถ่ายไว้แต่แบบเออสุดยอดชอบชอบ
เฮ้ยแต่นี่ชอบลุคใหม่อาอายมากวันซีนเต้นอะเป็นครั้งแรกใช่ที่อาใส่วิกแล้วก็ใส่กางเกง
ใส่ ใช่
เออใช่
ใส่วิกแล้วก็ใส่กางเกงขายาว
ใช่มันแบบน้องน่ารักมากเลยอ่ะ ปกติน้องจะใส่แต่กระโปรงอะไรอย่างเงี้ย
เขินจัง
เอาจริงๆ เอาจริงๆลุ้นลุ้นมากว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่ามันเป็น เอ็ม วี ที่เป็น story ซึ่งมันต่างจากอันแรกมากๆใช่
ใช่ คนละแนวเลย
ใช่ แล้วก็แบบไม่รู้ว่าที่เราแบบ คือมันก็มีความ story ไงเขาก็แบบเอ้ยมันจะเขาอยากได้ซิทคอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันมันจะตลกปะวะไม่อินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ แล้วก็ด้วยความที่แบบมา story อ่ะเราเลยไม่รู้ว่าที่ทีมงานเขาจะตัดออกมาแบบเล่ายังไง
ใช่ แล้วมันก็แบ่งเป็นสองกองด้วยในการถ่ายครั้ง
อ่าใช่แบ่งเป็น unit นะคะ
ใช่ เราก็เลยแบบไม่รู้ว่า เอ้ย
ใช่
ฉากที่เขาถ่ายตอนนี้มันยังไงนะ มันอะไรยังไง
ถ้าเราอยู่กองนี้แต่อีกกองนึงถ่ายอยู่เราก็คือไม่รู้เลยว่า
เราก็ไม่รู้ว่าทำอะไร
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เหมือนแลมโบกินี่อย่างเงี้ยของอาร์ก็แบบแยก
เออไม่
ถ่ายก็เลยไม่เจอ
อุ้ย นี่ตื่นตื่นเต้นกับแลมโบมากเลยอะแต่ไม่ได้ถ่าย
อุ้ยอดถ่ายรูปกัน
แล้วแลมโบ แสดงว่าเพิ่งเคยเห็นนะอายใส่ชุดนั้นในแลมโบครั้งแรก
ใช่
คือไม่เห็นเลยว่าอาใส่ชุดอะไร
อาดูโต
แล้วก็ไม่เห็นหน้าพระเอก
สรุปก็คือเห็น
เมื่อกี้ก็เห็น
ทำแบบเทียบอะ
ยี่แบบไม่ได้เห็นหรอก
ซีนซีนที่เต้นสุดท้ายเลยอ่ะ คือตอนนั้นอ่ะ
เป็นไปเท่าไหร่คะ
แบงค์แล้ว
อุ้ยเต้นดีมากเลยนะ
ใช่
รอบรอบนี้เราเต้นแบบค่อนข้างค่อนข้างดีอ่ะ
เออภาพที่ออกมามันคือแบบมันคือโอเคมากๆอะไรเงี้ยทั้งที่ตอนนั้นเราคือแบบตีสอง
ตีสองไม่อยากจะพูดนั่นคือตีสองเบลอมากหนูร้อง bling เกินอ่ะ bling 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 bling
Bling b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 ling
bling bling bling bling
ไม่แล้วนี่แล้วนี่อยู่ข้างโจแล้วโจร้องบิงบิงบิงนี่ก็บิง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 อยู่อย่างเงี้ย
ทำไม bling เกิน
เบลอแล้ว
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 ไม่แล้วคือพันก็ได้ยินเหมือนกันตอนที่พี่โจอะร้องบิง
แล้วร้องตามปะ
คืออยู่ใกล้กันมันมันบิงเหรอวะมันมีคนนึงแบบเสียงพรึบ
ทำไมมันไฮมันมีไฮ
ไม่รู้ตัวมันบิงเยอะ
bling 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 เอา
ใช่แต่ว่าแบบพอภาพออกมาแล้วมันแบบโอเคก็เลยแบบ happy
เออใช่ต้องขอขอบคุณแบบพี่พี่ๆทีมงานทุกคนมากคือทุกคนตั้งใจกันมากๆ
ทุกคนทำงานหนักมาก
ที่เหนื่อยกับพวกเรามา
ที่สุด
ใช่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ไปดู เอ็ม วี Like a Bling ด้วย แล้วก็มีเพลงอื่นด้วยใน The First Album อยู่ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
Yes, sir.
ใช่ แล้วก็มี box set ด้วยปะ
ใช่ ก็คือเราได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ระดับต้นๆของประเทศไทยคือเยอะมากแล้วก็ดีใจมาก
ใช่
แล้วก็คือในอัลบั้มนี้ต้องบอกเลยว่ามัน limited edition
ยังไง
ก็คือมันมีแบบ surprise inside you know it's happening เราก็เลยอยากให้ทุกคนนั้นได้ลองซื้อแล้วก็ไปเปิดดูแล้ว
ยัง
ลองซื้อ
ลองซื้อลอง
ลอง
แกล้งแกล้ง
แกล้งแกล้งถ้าไม่ชอบคืน
นั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าพวกเราทำงานหนักมากๆนะคะทั้งเราแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกฝ่ายเลย เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะอุดหนุนเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน
สวัสดีค่ะ
Bling bling
Bling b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 ling like a bling like a bling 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 Your love is like a bling.